พบเมื่อไหร่ครับว่ามีอาการเป็นผู้ป่วยเบาหวาน
เมื่อห้าปีห้าปีที่แล้วนะคะ
ห้าปีที่แล้วเริ่มจากอาการอะไรครับ
ค่ะ เออ ไปไป ไปเช็คร่างกายอะค่ะ
ครับตรวจร่างกาย
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เจอสูงประมาณร้อยสามสิบค่ะ
มีอาการก่อนหน้านั้นไหมฮะหรือว่าปกติ
อืม ปกติอะค่ะ
ปกติเลย
ค่ะไม่มีไม่มีอาการ
แสดงว่าตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีมีแนวโน้มจะเป็นเบาหวานไหมฮะ
ค่ะทุกปี ค่ะ ก็มีแนวโน้มค่ะเพราะว่ามีคุณอาเป็นอยู่
อ๋อมีคุณอาที่เป็นอยู่ก็แสดงว่า
ค่ะเป็นเบาหวานอยู่คนเดียว ตอนนั้น
สันนิษฐานว่าตัวเองน่าจะเป็นทางกรรมพันธุ์
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อมีอาการอะไรผิดปกติไหมครับเวลาไปตรวจสุขภาพ
อืมไม่ ก็มีปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อยตอนช่วงไหนฮะกลางคืน
ค่ะ กลางคืนกลางคืน
อ๋อต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ
ค่ะ
วันละกี่ครั้งคืนละกี่ครั้งครับ
ก็สองสามครั้งค่ะ
แต่ของคุณพัชรวรรณนี่ไปตรวจความน้ำตาลสูงร้อย
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบอืม
ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเจอเมื่อสักต้นปีเนี่ยค่ะ
ต้นปีนี้ร้อยเก้าสิบ
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้คุมอาหาร
ไม่ได้คุมอาหาร
ค่ะช่วงนั้นไม่ได้คุมอาหาร
แต่ก็สันนิษฐานอยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะมีแนวโน้มของการเป็นเบาหวานได้
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเก้าสิบนี่สูงไหมฮะอาจารย์
ก็สูงค่ะแต่ก็ ก็ไม่ถือว่าสูงแบบร้ายแรงอะนะคะแต่ว่าก็สูงกว่าปกติแล้วล่ะ
อืม ถือว่าสูงปกตินะครับน้ำตาลนี่ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วมันมีค่าตั้งแต่หกสิบสี่จุดเท่าไหร่ไม่รู้ ประมาณ หกสิบสี่จุดสี่ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็มักจะกะเอาไว้ว่าไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
แต่ว่าจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบมันก็ยังไม่มากเท่าไหร่ถ้าเราคุมอาหารหน่อยมันก็จะลดลงได้
อืม ครับ แต่ก่อนหน้าที่ที่คุณพัชรวรรณจะจะมาคุยกับเราในวันนี้อ้วนผอมยังไงไหมฮะ
อืมผอมลงเหลือน้ำหนักเหลือสามสิบเก้าค่ะจากสี่สิบห้า
คือก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสี่สิบห้า
ค่ะตอนตอนที่ตอนที่น้ำตาลสูงร้อยเก้าสิบเนี่ยค่ะน้ำหนักลงเหลือสามสิบเก้ากิโล
เนี่ยแปลกมากก็คือเป็นเบาหวานในขณะที่ไม่ไม่อ้วน หรือว่าเป็นเป็นไปได้ฮะอาจารย์
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องอ้วนค่ะคือร่างกาย ทีแรกก็อาจจะสม
สมส่วน
สมส่วนอยู่แล้วแต่พอเป็นเบาหวานเนี่ยเซลล์นำน้ำตาลไปใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะผอมลง
อืม
ค่ะ
อ๋อคือบางคนก็อาจจะมีภาวะที่ผอมลง
ค่ะ
แต่ว่าบางคนที่อ้วนมาก
อันนั้นเกิดจากการกิน
ๆอืม
นะคะอันนั้นเป็นเบาหวานจากการกิน
อือหือนะฮะมีอาการอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีชาค่ะ แล้วก็ปวด
ชา
ชาที่ขาข้างซ้ายถึงหัวเข่า
ครับ อืม
แล้วก็ข้างขวาเนี่ยถึงสะโพก
เอาไม้เอาไม้ใกล้ๆปาก
ข้างขวานี่ถึงสะโพกเลยค่ะ ปวดถึงสะโพก
ข้างซ้ายนี่ชาถึงหัวเข่า
ค่ะชาแล้วก็ปวดด้วย
ข้างขวาเนี่ยปวดขึ้นมาถึงสะโพก
ค่ะ ชาแล้วก็ปวดถึงสะโพก ข้างขวา
อ๋อฮะปวดตลอดเลย
ค่ะ ปวดตลอดเลย
เอแล้วแขนขาอย่างอื่นมีไหม
มือด้วยค่ะ มือนี่ชาที่ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง
มือ ฝ่ามือนี่ชาเลยทั้งสองฝั่งสองข้าง
ค่ะ ชาทั้งสองข้าง แล้วก็มีปวดหลัง
อืม มีปวดหลังอีก
ค่ะ ปวดหลัง แล้วก็มีปัสสาวะขุ่น แล้วก็มีฟอง
ปัสสาวะขุ่นมีฟอง
ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นแรงด้วย
อ่ามีกลิ่น ฉุนนะฮะกลิ่นฉุนจัดเลยนะฮะ
ค่ะกลิ่นฉุน ค่ะ
น้ำตาลสูงขนาดนี้ส่งผลทำให้มีอาการชาได้ขนาดนี้เหรอครับอาจารย์
จริงๆน้ำตาลหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่ไม่ได้สูงถึงรุนแรงมากนะคะ
อืม
แต่อาการพวกนี้อาจจะเกิดจากภาวะร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเช่นเป็นคนผอมอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เมื่อ เซลล์ยิ่งนำน้ำตาลไปใช้ไม่ได้นะคะร่างกายก็ยิ่งอ่อนแอลง
อ๋อฮะ
นะคะถ้าอ่อนแอลงแบบนี้นะคะ เส้นเลือด เมื่อเจอน้ำตาลสูงเส้นเลือดก็จะเปราะเพราะฉะนั้นเส้นเลือดก็นำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาการชา
ครับ ไม่ได้ อืม อืม
เพราะมันนำเลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้
ครับ
นะคะอันนี้ที่เกิดจากอาการชาเนี่ยนะคะ
ก็คือปัจจัยของร่างกาย
ค่ะ
ค่ะ
เดิมด้วย
อาจจะปัจจัยเดิมของร่างกายด้วยค่ะ
ครับผมแล้ว
แล้ว
หาหมอคุณหมอให้ยามารับประทาน
ให้ค่ะ ให้ยาลดน้ำตาล แล้วก็ ยาลดน้ำตาลค่ะแล้วก็ยาเอ่อ
ครับ
รักษาไต
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็ยาลดไขมันให้สามตัวค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังทานค่ะ
โอ้ทานพร้อมกันเลย
ทุกวันนี้ก็ยังทานตัวสามตัวนี้อยู่
แสดงว่าต้องมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
แสดงว่ามีเบาหวานแล้วต้องมีอย่างอื่น
ไม่มีค่ะ
มีเบาหวานอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
เบาหวานเบาหวานอย่างเดียวค่ะ
แต่ทำไมต้องควบคุมไขมันด้วยครับอาจารย์ ผมว่า
ระดับไขมันสูงด้วยหรือเปล่าคะ
สูงไหมฮะ
ก็ไม่สูงมากค่ะ
ไม่ไม่สูงแพทย์ไม่น่า
คือคือถึงถึงจะไม่สูงมากนะคะ
อืม
ค่ะ
หมอเขาต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าฮะ
ป้องกันค่ะอาจารย์บอกป้องกันไว้ก่อนเผื่อเราทานของมันๆเข้าไป
อ๋อ อ่าฮะ อากันเอาไว้เอาละแล้วคราวนี้มารู้จักว่าบิม
กันเอาไว้ ค่ะ พี่สาวค่ะแนะนำได้ยินมาจากเพื่อน
อืม ครับ
ว่ามีอาหารเสริมของอาจารย์ดอกเตอรเสรีเนี่ย
ครับ
มีคนไข้เบาหวานทานแล้วเนี่ยไม่ต้องฉีดยา
เอ่อเดี๋ยวอาหารเสริมนี่ไม่ไม่ใช่ของดรเสรีนะฮะของอาจารย์พิเชษฐ์นะฮะ
ก็เลย
ของพวกเราของเนี่ย
อ๋ออาจารย์อาจารย์พิเชษฐ์บอกของพวกเรานะ
ไม่แต่พี่
เนี่ยของ
ฮะอ่
พี่สาวพี่
ท่าน
า
สาวบอกมาอย่างนั้นนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ในนี้เป็นเจ้าของหมดเลยฮะเนี่ย
ก็เลย ค่ะ
ก็แสดงว่าเคยได้ยินมาแล้วว่าเรื่องของการรับประทานยาก็ช่วยได้วิธีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเสริมด้วยอาหารเสริม
ค่ะ
อืมอือหือ
ก็ ก็เลยพี่สาวให้เบอร์โทรศัพท์มาค่ะ
ก็เลยทดลองที่จะทานดูนะฮะแล้วเริ่มทานสูตรสี
ค่ะ เนี่ยค่ะบิมเนี่ยค่ะบิมบิมสีฟ้าเนี่ยค่ะ
บิมสีฟ้า ทานยังไงครับ
สองเม็ด สองเม็ดก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะ
สองเม็ดก่อนอาหารเช้าเย็น
ค่ะ
พร้อมกันนั้นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรไหมครับหรือว่าใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม
ไม่เลยค่ะกลัวแล้วค่ะตอนนี้ต้องคุมอาหารเลย
อ๋อ ตอนนี้เริ่มกลัวคุมอาหารและยาคุณหมอก็ทานด้วย
ค่ะทานด้วยค่ะ
ทานด้วยนะฮะอ่านี่น่าชื่นใจมากอาจารย์นำไพยิ้มเลยนะ
ค่ะทานด้วย
<laughs> เพราะมีผู้ป่วยหลายท่านนะครับพอรู้ว่าประสิทธิผลของบิมสูตรสีฟ้ากับเรื่องของเบาหวานเนี่ยได้ผลในทางที่ดียังไงก็มักจะไปงดยาซึ่งอันนั้นไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วพอทานไปได้สักระยะหนึ่ง
พอทานไปได้ขวดหนึ่งก็เอ๊ะทำไมยังเหมือนเดิมนะคะขวดหกสิบเม็ดนะคะ
หกสิบเม็ดวันละสี่เม็ด
อ่า ค่ะวันละสี่เม็ด
ก็ประมาณแค่เกือบครึ่งเดือนเอง
แต่ก็เลยทานต่อไปอีก
อืม
ทานต่อไปอีกครึ่งขวดตอนนี้เริ่มหายชาแล้วก็จะชาเฉพาะฝ่าเท้า
อืมฮึ อืมฮึ
ชาแค่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างมือหายชา
แสดงว่านั่งนับวันไว้เลยสิฮะ เช้ามานี่ฉันรู้สึกยังไงมันยังต่อเนื่องมาใช่ไหมฮะเออแต่พอระยะหนึ่งที่เริ่มมีประสิทธิภาพเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ไปเช็คน้ำตาลอีกครั้งไหมฮะ
เช็คอีกค่ะหลังจากนั้นไปเช็คอีกเหลือร้อยสามสิบ
อือหือ อ
เมื่อสืองเดือนที่แล้ว
ม เมื่อสองเดือนที่แล้วเหลือร้อยสามสิบ
อ๋อเช็คเช็คหลายครั้งอ่ะร้อยหกสิบลงมาร้อยหกสิบก่อน
ก็คือลงมาเป็นลำดับ
ค่ะลงมาเป็นลำดับ
ควบคู่กับจริงๆควบคู่กับพฤติกรรมด้วยมั้งครับ
ร้อยหกสิบ ค่ะด้วย
อืมนะฮะ
ตอนนี้คุมอาหารเลยค่ะกลัวมาก
เอ่อแสดงว่ารู้ว่าผลของ
ค่ะใช่วันคนที่เราไม่คุมอาหารนี่ทำให้เราแย่เลย
เบาหวานเนี่ยมันจะเกิดอะไรบ้าง
คืออาการปวดที่หายไปกับอาการเบาหวาน ที่ที่ดีขึ้น มันก็เกิดขึ้นจากสาเหตุคล้ายๆกัน คือดูแลอาการอย่างหนึ่งมันจะช่วยให้อาการอีกอย่างหนึ่งดีขึ้นด้วยนะครับดูตรงนี้นะครับ
อืม
คนที่เป็นมีปัญหาเบาหวานเนี่ย มันเกิดขึ้นเนื่องจากภาวะการแพ้ภูมิตัวเอง เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมีการทำงานมากเกินไป หลั่งสารมากเกินไป สารที่เขาหลั่งมากเกินไปจนเกิดภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุล จนแพ้ภูมิตัวเองก็คือ ดูในจอนะครับ ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ทั้งสามตัวเนี่ยจะมากกว่าปกติในกลุ่มผู้เป็นเบาหวานนะครับ แล้วทั้งสามตัวเนี่ย นะฮะก็มีปัญหาก็คือ สองตัวแรก จะไปทำลายตับอ่อน
ครับ
โจมตีตับอ่อน ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้มีการหลั่งอินซูลินอยู่
อืม
เมื่อเมื่อตับอ่อนถูกถูกโจมตีการหลั่งอินซูลินก็ก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออินซูลินน้อยลงเราก็จะเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะเนื่องจากไม่มีอินซูลินในเลือดมากพอที่จะเอาน้ำตาลไปป้อนให้กับเซลล์ต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดก็สูงนะครับ ขณะเดียวกัน ทั้งสองตัวเนี่ยมันก็เถิบทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน ถึงแม้ว่าในเลือดของเราจะมีอินซูลินอยู่มากพอแต่อาการดื้อต่ออินซูลินเนี่ยทำให้ อินซูลิน ไม่สามารถไป เอาเบาหวาน
พาน้ำตาล
ภาษาอาจารย์อำไพก็คือไปเคาะประตูเซลล์
ครับ
แล้วก็ป้อนน้ำตาลเข้าไปนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่สองนะฮะในเลือดก็จะมีน้ำตาลสูง ส่วน interleukin สิบเจ็ดตัวที่สามเนี่ยเป็นสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาแล้วจะทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองคือ autoimmune ทั้งหลายแหล่เนี่ยซีเรียสมากขึ้นรุนแรงมากขึ้น เบาหวานก็เป็นอาการหนึ่งก่อนการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราใช้ บิมสูตรที่เราใช้อยู่ตอนนี้ในวันที่สิบห้า แล้วเราก็มีการเจาะเลือดของ อาสาสมัคร
อาสาสมัครครับ
ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสีฟ้า เปรียบเทียบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แป้งเป็นตัวควบคุม สิ่งที่เราพบก็คือว่า สี่แคปซูลต่อวันในวันที่สิบห้า จะลด ที เอ็น เอฟ อัลฟา และ interferon gamma ซึ่งเป็นตัวที่โจมตีตับอ่อนนะครับน้อยลงนะครับลดให้น้อยลงเมื่อมันลดน้อยลงการโจมตีตับอ่อนก็ลดลงนะครับอินซูลินก็หลั่งดีขึ้น แล้วนอกจากนี้ครับก็ยังมีการลดการหลั่งของ interleukin สิบเจ็ดซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองมากขึ้น
ครับ
เมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงด้วยนะ ด้วยสาเหตุนี้เองนะครับลองมาดูกัน ว่าเว้นเมื่อเราวัดเนี่ยเราจะเห็นไอ้จุดไอ้ไอ้ลูกศรสีแดงเนี่ยคือสารที่เราพูดถึงเราเอามาแยกออกมาเพื่อเห็นชัดๆในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลแป้ง เราวัด ระดับของสาร ที่เป็นปัญหาสามสารเนี่ยแล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานนะครับ ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มันมีระดับที่เรากำหนดให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ สำหรับคนที่กินแคปซูลสีฟ้า เราเจาะเม็ดเลือดขาวเอามาดูเราก็เปรียบเทียบดูแล้วก็จะพบว่า สาร ที เอ็น เอฟ alpha มันหลั่งแค่นี้เอง เอ่อ interleukin หกก็หลั่งเกินครึ่ง
ครับ
นะฮะ แล้ว interleukin สิบเจ็ดหลั่งแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นจึงไม่ไม่ ไม่แปลกใจเลย
อืม
นะไม่แปลกใจเลยที่ เมื่อมันลดลงความรุนแรงการเบาหวานก็ลดลง ไม่ไม่ว่าประเภทที่หนึ่ง
ครับ
หรือประเภทที่สอง
แข็งแรงขึ้นไหมฮะ
แข็งแรงมากเลยค่ะ
อ่านะฮะ
<laughs> ยกของหนักได้แล้วตอนนั้นยกไม่ได้เลยค่ะน้ำหนักสามเก้าเดิน
อ่ะยินดีด้วย
เอ่อ
ยังแทบจะไม่ไหวอะค่ะ
ครับ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพัชรวรรณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ